สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้
Okay.
บี ที Auto Casa นะครับ มีรถสวยราคาประหยัดมานำเสนอนะครับ เป็น Honda Civic Dimesion นะครับ ตาเหยี่ยวนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเจ็ด เกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัว Rx นะครับ เป็นตัว Rx ก็คือเป็นตัวตกแต่งจากบริษัทนะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ เกียร์ออโต้เครื่อง หนึ่งจุดเจ็ด บอกราคาก่อนเลยครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางแม็กซิสนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถสภาพสวยมากครับ สภาพสวยมาก ก็เคยเก็บสีมาตามการใช้งานนะครับ เพราะว่ารถ ก็อายุก็ประมาณ สิบกว่าปีแล้วเนาะ สีดำนะครับ สีดำเดิม รถไม่มีชนหนักนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อนนะครับ รถสวยครับ ดูสภาพภายนอกนะครับ รถสวยมาก ท่านใดที่มองหา รถราคาประหยัดแสนกว่าบาทนะครับ คันนี้ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์อยู่ข้างล่างนะครับ
Okay.
มาดูห้องเครื่องกันหน่อยครับ ห้องเครื่องสวยมากครับ ตอนนี้คันนี้รถปีศูนย์ห้าก็จริงนะครับ แต่เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ เอ่อเป็นเครื่อง Vtec นะครับ เครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คันหน้าเดิมนะครับ คันหน้าเดิมๆ สวยใส ซอกซุ้มเดิมหมดนะครับ แก้มซ้ายก็ไม่มีขยับนะครับ ยกเว้นฝากระโปรงครับ ขยับเก็บสีมา แต่เป็นฝาเดิมนะ ฝาเดิมครับ โลโก้จากโรงงานอยู่ครบนะครับ แผ่นเพจยังอยู่นะครับ พลาสติกยังไม่ลอกเลยนะครับ แก้มขวาก็ น็อตไม่ขยับเหมือนกันนะครับ รถสวยฮะ ใครที่หารุ่นนี้อยู่คันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ราคาประหยัดครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปีศูนย์ห้านะครับ ตัว Rx นะครับ Rx ตกแต่งมาจากบริษัท ก็สีดำนะครับ ก็รถเคยเก็บสีมานะ บอกตรงๆ อันนี้คือ ไม่หมกเม็ดนะครับ เก็บสีมาสวยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวพามาดูที่เก็บใส่สัมภาระแล้วก็ยางอะไหล่นะครับ ดูขอบ ด้านซ้ายนะครับ สะโพกด้านซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ อันนี้คือเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คเดิมไม่มีชนครับ สะโพกด้านขวาก็เดิมนะครับเดิม ดูที่เก็บยางอะไหล่ครับ ยังเดิมครับฟองน้ำที่รองรับ ที่ใส่สัมภาระหรือใส่เครื่องมือยามฉุกเฉินก็อยู่ครบนะครับ รถสวยเดิมครับ ต่อไปก็มาดูภายในกันนิดนึงนะครับภายในเดิมครับตัวนี้เป็น แอร์แบ็กคู่นะครับเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน นะครับภายในสะอาดสวย ใสเลยนะครับ สะอาดมากครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับรีวิวรถยนต์มือสองนะครับสภาพสวยนะครับ